ท่านเจ้าของรถเมอร์เซเดสเบนซ์สีแดง หมายเลขทะเบียน หนึ่งกไก่ชเชอแปดสี่แปดแปด กรุงเทพมหานคร กรุณากลับไปที่รถ
หยองเขาสั่งอาหารเองนะคะ
อุ้ย อุ้ย เกือบตก
Du kan gå och hämta din mat. โอเค Vill du ha ตำไทย พาแม่ตำไทยยาวิโนโซฮอ
โอเค
ดาดา
เอาอันไหนเป็นอันไหนนะ
เหมือนกัน หอมไหม
Kan vi äta?
ให้พ่อนั่งตรงนี้แล้วตัวเองไปนั่งนู่นเพราะว่าอันนี้มันสูงอันนั้นมันเตี้ย
Jag tycker det
อืม เอออย่างนั้นน่ะเก้าอี้มันจะสูงนิดนึง พอสุขุด ลองกินเลย โอเคไหม อ่ะ กินก่อน กะเพรา ไข่ดาว ก๋วยจั๊บน้ำข้น Fish and chips ของหยอง กะเพราของเขียบกะเพราของพ่อ ตำไทยแล้วก็ น้ำตกหมูของหยอง อืม อร่อย อร่อยไหม ชิมชิมปลายังลูก อ๋อ อ๋อเผ็ดพิซซ่าเขากินหมดแล้วนะ <laughs> สั่งพิซซ่ามา ฮะ อร่อยไหม
อร่อยไหม
อร่อยไหมอืม
มา อร่อย แต่ว่าไม่รู้หมูอะไร
ไม่รู้หมูอะไรก็คือเป็นหมูธรรมดาครับ อืม
ที่มันนี่รวยมั้ง
น้ำตกมันหวานไปนิดนึงน้ำตกไม่ต้องใส่น้ำตาลครับ <laughs> น้ำตกหวานไปนิดนึงจริงๆน้ำตกไม่ต้องใส่น้ำตาล
Det var ganska god.
ตำไทย
Eller okej.
โอเค ตำไทยก็คือตำไทยครับ
มันต้องมีประเด็น
มันต้องมีปลาแดก เวลาแม่ถามว่ากินส้มตำไหมตัวเองไม่กินไงครับแล้วอเล็กเขาสั่งเขาก็สั่งตำไทยอะครับลูก
วันนี้
วันนี้อยากกินกะเพรากับพิซซ่ากินพิซซ่าไปแล้ว สองชิ้นอ๋อ ต้องสั่งอีก โอเค มันเป็นปลาอะไรลูกปลาดอลลี่ หรือปลาเหมือนปลาโทช
Det tror jag torsken.
เหรอไม่ไม่ไม่หรอกไม่ไม่
Jo, då.
ไม่ใช่โทชครับโทชเนื้อแน่นกว่านี้ครับ ไม่ใช่ครับ กลับไป น้ำตาลขึ้นเพราะว่า <laughs> อาหารลาบก็ใส่น้ำตาล ลาบหวานไปนิดนึงอ่ะจริงๆไม่ควรหวานเลยละเอ้ยน้ำตกน้ำตกทุกคนน้ำตกนี้ ไม่ควรใส่น้ำตาลเลยอ่ะ เย้ย <laughs> เราขออภัยท่านผู้ชมนะ คือ สั่งน้ำตกหมูมาเสียดายตังค์มากเลยคือมันหวานอ่ะเนาะยองเนาะ มันหวานเนาะลูกเนาะ แล้วอเล็กเขาชอบกินน้ำตกไงทุกคนเสร็จแล้วเนี่ยมันหวานไป ก็เลยไม่ได้กินให้หมดนะทุกคนขออภัยท่านผู้ชมขออภัยมากๆเลยจ้ะ เออ อิ่มแล้วไปอยากกินอะไรอีก จริง น่ากินอยู่ร้านต่างๆ